สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการใส่กุญแจเรานะครับ ร้อยลูกกุญแจเรานะครับ ก็ เราจะร้อยแบบนี้ครับ ร้อยให้เป็นพวงนะครับ แต่ว่า ตรงสปริงตรงนี้นะครับเขาก็จะแข็งมากครับ เวลาเรางัดก็จะ อาจจะเจ็บนิ้ว เจ็บเล็บนะครับ ผมมีตัวช่วยนะครับ ง่ายๆครับ ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นหลอดดูดน้ำหรือดูด นมของ เด็กๆเรานะครับ เราก็สามารถนำมาตัดนะครับ ตัดไปเลยนะครับ แล้วก็ วิธีการทำนะครับ เราก็จะเอาสวมใส่เป็น อ่าตรงปลาย สปริงเรานะครับ เรายัดลงไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เอา ลูกกุญแจที่เราจะใส่นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เรา ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าลำพังเราใช้เล็บนะครับ ก็จะ เจ็บนะครับ ก็มีตัวช่วยง่ายๆนะครับ ก็จะ ใส่แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ทำให้เราทุ่นนะครับ ไม่เจ็บนิ้วไม่เจ็บเล็บนะครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ